เรื่องผลเมตตาธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เรื่องของธรรมความจริง ธรรมภายใน กิเลสภายในใจ มันเขย่า มันเขย่าโลก มันเขย่ามนุษย์ เขย่าโลก เขย่ามนุษย์ ให้เฮ็ดทุกอย่างตามมันเบิด มันบงการอิหยังออกมาก็ให้เฮ็ด เพิ่นเปรียบ เหมือนเพิ่นเปรียบเทียบให้เห็นนะ เพิ่นว่า คือจังฆาตกรนี่ ฆาตกรมันวางแผนสิฆ่าไผนี่ มันวางแผนสลับซับซ้อนแยบย่น หาผู้สิรับเคราะห์ หาผู้สิทิ้งโทษใส่ นั่นล่ะฆาตกรตัวจริงมันเป็นจั่งซั้นล่ะ มันบ่คือผู้ฆ่าโดย โดยบ่ตั้งใจโดยบ่เจตนา มันต่างกัน กฎหมายโลกเขาก็ยังให้โทษบ่ บ่เท่ากัน แต่ว่าฆาตกรภายในใจนั่น มันแยบย่น มันวางแผนสลับซับซ้อน มันเก่ง แต่วางแผนจังได๋ เพิ่นว่า หลอกผู้อื่นน่ะหลอกได้ แต่หลอกเจ้าของหลอกบ่ได้ดอก เพิ่นว่าจิตของฆาตกรนี่ มันเฮ็ดไปแล้วบ่มันบ่ย้านนี่ มันย้านเพราะตาย ใส่เสยมันทะลกทะลักออกมากวางอยู่ข้างนอกพุ่น มันย้านหลาย มันย้านเขาจับได้ แล้วมันเป็นฆาตกร มันเป็นผู้ลงมือ มันบ่แม่นธรรมดา จิตมันก็หวั่นไหว มันสิตายปาน หัวอกหัวใจมันสิออกมาเต้นอยู่ข้างนอกอกพุ่นล่ะ เครื่องนุ่งเครื่องในนี่ทะลักออกมากองอยู่ข้างนอก เขาย้านกันนั่นล่ะ สิ่งที่เขาเฮ็ดลงไป บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วเขาสบายเด้ เขาก็ทุกข์ เขาก็ย้านเพราะแห้ง แต่เพียงแต่ว่า คนใดสิสืบสาวไปถึงตัวจริงได้เท่านั้นล่ะ มันก็เทียบกันก็คือเหมือนกิเลสในใจนั่นล่ะ อันนี้มันเป็นเรื่องของคดีโลก คดีโลกที่ฆาตกรทางโลก แต่ฆาตกรในใจเจ้าของก็บ่ต่างกันหรอก มันก็ย้านเพราะตายละกิเลสนะ มันย้านธรรม มันย้านผู้ที่มีสติมีปัญญามีธรรมปักมั่นในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ ที่สิเอาความดีฟาดฟันความชั่วในใจออกนะ พ่อๆกันแล้วก็ฆาตกรที่ทางโลกเขาให้ชื่อว่าฆาตกรที่มันไปวางแผนฆ่าผู้นั้นผู้นี้ มันก็ลอยนวลอยู่ มันคิดว่ามันฉลาดแหลมคมไผก็สิตามบ่ถึงโตมันอันบ่ต่างกันแล้วก็กิเลสในใจ มันก็วางแผนสลับซับซ้อน ให้จิตใจของผู้นั้นหวั่นไหวกับโลกธรรมหวั่นไหวกับอันนั้นอันนี้ เสียงลมผู้ใดพ่นออกมากูก็หวั่นไหวสิล้มสิตายเขา ทั้งที่เขาก็แค่ขับลมออกมา ใจมันเป็นปีศาจร้ายมันก็ขับออกมาตามใจมันนั่นล่ะ ใจผู้ใดเป็นพระก็ขับออกมาแบบพระ ใจผู้ใดเป็นธรรมก็ขับออกมาแบบธรรม นั่นล่ะ มันก็คือกัน เป็นอาวุธร้ายฟาดฟันไปใส่กับ ให้ผู้มีจิตใจหวั่นไหวบ่มั่นคงกับตายเอาเหาะน้ำล่มปากเขา มันกับบ่ต่างกันกิเลสร้ายภายในใจมันกับบ่ต่างจากฆาตกรที่มันค่อยเค้นฆ่าจิตใจของผู้นั้นนั่นล่ะ ความดีมันบ่อยเฮ็ดดอกคิดดีมันก็บ่อยคิด เว้าดีมันก็บ่อยเว้าเฮ็ดดีมันก็บ่อยเฮ็ด ฆาตกรใหญ่อยู่ในใจนั่นน่ะนี่แหละธรรมที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเมตตาโอ้ยถึงใจซาบซึ้ง เพิ่นเปรียบเทียบให้เห็น ฆาตกรที่เขากระทำความผิดนี่ เขาย่านเพราะตาย เพื่อนนี่เห็นเครื่องในมันน่ะนะออกมาห้อยตรงเตงกองทะลักอยู่ทางนอกโตมันมันย่านซ้ำใด เพียงแต่ว่าการสืบสาวสิสาวเข้าไปถึงตัวจริงถึงของจริงมันบ่ก็คือกิเลสในใจล่ะ บ่มีหยังสิสืบ สาวเข้าไปถึงมันได้ไปทำลายมันได้ดอก คันแม่นคดีทางโลกก็คือตำรวจไปจับตัวผู้ร้ายตัวจริงนั่นแหละไปดำเนินคดีจับไปขังคุกขังหยังล่ะ อันนี้การปฏิบัติภาวนาก็คือกัน ถ้าผู้ใดมั่นคง ผู้ใดเข้มแข็งพอจิตใจบ่หวั่นไหวไปกับโลกธรรมบ่หวั่นไหวไปกับ อยากความอยากเด่นอยากดังคำสรรเสริญบ่อยากได้นั่นบ่อยากได้นี่จนพาเจ้าของเฮ็ดความชั่ว เพื่อสิได้สิ่งที่เจ้าของต้องการมานั่น นั่นล่ะคือกัน กิเลสภายในคือกัน ถ้าเจ้าของข่มความอยากเอาในใจเจ้าของลงได้แล้วเดินตามพระพุทธเจ้า มันสิอยากปานใดก็สร้างมันอยากเด่นอยากดังปานใดก็สร้างมันอยากห่างอยากมีมันอยากได้มันอยากเหนือคนอื่นปานใดก็สร้างเหยียบหัวมันไว้ มึงสิอยากเด่นอยากดังไปไส เดี๋ยวมึงก็ตายตัวมึงสิอยากร่ำอยากรวยไปเฮ็ดหยังตายไปมึงขนไปนำได้บ่สมบัติโลกนะ ตายไปผู้มีที่ดินหลายมึงสิหอบแผ่นดินไปนำได้บ่ผู้มีทรัพย์สินตึกรามบ้านช่อง ได้หลายนั่น หอปราสาทราชวังตายไปสิหอบไปนำได้บ่มันก็หอบไปนำบ่ได้ เอาย่นย่อเข้ามา แม้แต่สมบัติพระสถาน บ่ว่าทางไหนบ่ว่าวัดว่าอาราม สิใหญ่โตปานใดเจ้าอาวาสแต่ละองค์เพิ่นสิ้นไปเพิ่นก็เอาหนังไปนำบ่ได้อันนี้คือสัจธรรมความจริง พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกให้ทุกคนตื่นตื่นขึ้นมารับรู้ความเป็นจริงตื่นขึ้นมายอมรับความเป็นจริงคันยอมรับความเป็นจริงแล้วมันสิหวั่นไหวอีหยัง หัวใจมันสิหวั่นไหวอีหยังแล้วพวกคิดความชั่วคิดชั่ว เว้าชั่วเฮ็ดชั่วน่ะ ถ้ามันยอมรับความจริงมันอยู่กับความเป็นจริงมันสิเฮ็ดได้ติ มันสิเฮ็ดได้ติมันสิใส่ลมของมันออกมาทำลายจิตใจคนอื่นได้ติมันสิขับลมขับความชั่วร้ายออกมา กิริยาวาจาอีหยังมันสิมาทำลายผู้ใดได้ อันนี้ล่ะ มันทำลายผู้อื่นได้บ่รู้ได้หั่นผู้รับผลคือเจ้าของได้หั่นคิดว่าเจ้าของทำลายผู้อื่นได้หัวเราะอากอากตีอกผางผาง มันสิทำลายผู้ใดมันก็ทำลายหัวเจ้าของนั่นล่ะก่อน เพิ่นนึกว่าคนที่สิไปตกนรกก็แม่นเจ้าของผู้คิดแม่นเจ้าของผู้เว้าแม่นเจ้าของผู้เฮ็ดนั่นล่ะ พระพุทธเจ้าเพิ่นต้องบอกให้เฮ็ดดี คิดดีเว้าดีทำดี หนทางก็มีอยู่เท่านี้ แต่ว่าคนก็ถือ ฆาตกรตัวจริงที่มันอยู่ในใจนั่นล่ะลากไป ลากไปก็ไปตามมันแล้ว มันพาให้เฮ็ดคดีต่างๆนั่นน่ะ คดีต่างๆที่มันพาสร้างพาเฮ็ดนั่นบ่ว่าคิดบ่ว่าเว้าบ่ว่ากระทำ จาก เล็กน้อยไปจนถึงร้ายแรงสุด คำคดีโลกก็สิ้นสุดอยู่ที่การฆาตกรรมอยู่การที่การฆ่ากันนั่นล่ะ อันนี้กิเลสคือกันมันก็ฆาตกรรมใจคนได้ เพราะมันน่ะคือศัตรูตัวร้ายของจิตของใจแต่ละคนนั่นล่ะ มันบ่ไปฆาตกรรมไผดอก มันฆาตกรรมผู้อื่นบ่ได้ดอกมันอยู่ในใจมันอยู่กลางอกของคนนั่น มันสิมีดาบออกไปหาฆาตกรรมผู้อื่นได้ไสมันฆาตกรรมได้แต่หัวใจมันเองนั่นล่ะ อืมน่ะ ผลเมตตาธรรมเพิ่นโอ้เพิ่นมา ให้เห็นชัดเจนเพิ่นแยกเพิ่นแยกให้เห็นเนี่ยโอ้ ทำไมมันแม่นความจริงเบิดทุกอย่าง ความหวั่นไหวในใจ หวั่นไหวไปตามฆาตกรตัวจริงที่อยู่ในใจเจ้าของมันบงการให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ด พระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์เพิ่นถึงว่า อย่าพามันเฮ็ด เฮ็ดเล็กๆน้อยๆก็อย่าพามันเฮ็ด แห่งพามันเฮ็ดมันถึงมีกำลัง มีกำลังผลสุดท้าย มันพาเฮ็ดใหญ่เฮ็ดร้ายแรงบ่ได้ ก็บ่ได้คิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องร้ายแรงเพราะมันเป็นเรื่องปกติเพราะมันเคยเฮ็ดมาอย่างสั่น มันถึงว่าคน คนเคยเฮ็ดจังไดก็ ก็ต้องตกเป็นทาสมันเฮ็ดตามที่มันบงการตามที่มันลากหัวไปเฮ็ดนั่นล่ะ แต่ว่า ผู้เว้าก็ ซาบซึ้งบุญคุณซาบซึ้งในธรรมของ พระพุทธเจ้าซาบซึ้งในธรรมของครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเมตตา แล้วก็สลดสังเวชในผู้ที่บ่รู้ว่า ฆาตกรตัวจริงมันคือไผนั่นล่ะเท่านี้ละมื้อนี้